สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Daily Drive Garage 3 รีวิววันนี้เรามีอีกหนึ่งรถยนต์ที่น่าสนใจมากๆ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันกับ Kadett Rebadged ที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาก่อน หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ารถรุ่นนี้มีจุดเด่นและความพิเศษอะไรบ้าง รถรุ่นนี้ถือว่าเป็นการนำ Kadett ที่เป็นรถชื่อดังในอดีตมาปรับโฉมใหม่และใส่เอกลักษณ์เฉพาะตัวขององค์การรีแบรนด์ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือการรีแบรนด์ไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อหรือโลโก้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการอัปเกรดในหลาย ๆ ด้านที่ทำให้รถรุ่นนี้น่าใช้งานมากขึ้น Kadett Rebadged เป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดใช้งานได้อเนกประสงค์มีความคล่องตัวในเมืองและยังให้ความมั่นใจเมื่อขับทางไกล จุดเด่นแรกที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องขององค์การดีไซน์ภายนอก รถรุ่นนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูทันสมัย ไฟหน้าออกแบบให้เข้ากับยุคใหม่มากขึ้น กระจังหน้าและกันชนได้รับการปรับให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจาก Kadett ดั้งเดิมล้ออัลลอยที่ให้มาเป็นขนาดมาตรฐานแต่ดูมีความสปอร์ตลงตัวทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมไม่เชยแต่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกของ Kadett ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ภายในห้องโดยสาร Kadett Rebadged เน้นความกว้างขวางและความสบายแม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่สามารถจัดพื้นที่ได้อย่างลงตัว เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รับสรีระได้ดีกว่าเดิม มีวัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น การตกแต่งภายในใช้โทนสีที่เรียบง่ายสะอาดตาและให้บรรยากาศที่ทันสมัย ระบบควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงและการสื่อสารได้อย่างง่ายดาย หน้าจอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมกับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ถือว่าเป็นการปรับให้เข้ากับความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ Kadett Rebadged ใช้เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อตอบสนองการขับขี่ที่ทั้งประหยัดและมีพลังเพียงพอ เครื่องยนต์มีให้เลือกหลายขนาดตามตลาดที่วางจำหน่าย ตั้งแต่รุ่นเล็กประหยัดน้ำมันไปจนถึงรุ่นที่ให้กำลังมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการความแรง การเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองได้อย่างราบรื่น ระบบช่วงล่างให้ความมั่นคงดีเยี่ยมเมื่อเข้าโค้งและยังให้ความนุ่มนวลเวลาขับขี่ในเมืองหรือบนถนนที่มีหลุมบ่อ อีกหนึ่งสิ่งที่ Kadett Rebadged ทำได้ดีคือเรื่องความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS และ EBD ระบบควบคุมการทรงตัว ESC รวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกตำแหน่ง บางตลาดอาจมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงอย่างเช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ หรือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้ Kadett Rebadged ทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคใหม่ นอกจากนี้ Kadett Rebadged ยังใส่ใจในเรื่องของความประหยัดพลังงานและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเสริมเช่นระบบสตาร์ทสต็อปอัตโนมัติและเครื่องยนต์ที่ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดทำให้รถรุ่นนี้สามารถใช้งานในเมืองใหญ่ได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องมลพิษสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว Kadett Rebadged ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก เมื่อมองในภาพรวม Kadett